แม่
มันดื้อบ่นี่ ตัวเถิกหรือตัวแม่ดื้อกว่าหมู่
ตัวแม่ดื้อ ตัวเถิกก็ดื้อท่อๆ กันนี่แหละ เนาะ นี่ลงทุน
เอาลูกอ่ะ กินลูก
มันเคียดให้เจ้าหวานละ เจ้าไปเฮ็ดมันแฮงค่ะ
ไลน์แมนผ้าเหลือง
จ่ายเงิน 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 ถ่ายวิดีโอแม่นบ่นี่
แม่น
เจ้าถ่ายเสียก่อน
เป็นหยัง
ลูก
ไอ้ มันฮ้อง มันฮ้องบ่
นี้พอดีเลยนะ
อันนี้
ลูก
เข้าป่องเลยวันนึง เข้ากี่ป่อง สองป่องไหม
ลูกนี่นะ
น่าจะเข้า
บ่ แต่มันอยู่ระยะบักอ่อน ก็เล่นที่บักอ่อน
เล็งใส่จังใดแม่ละนั่งอยู่ใต้ร่มอยู่
พอ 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 เศร้า เศร้า
กินดี ลองเดให้มันถึงเบิ่งจักงาหนึ่ง ป้อนลูกสาว มันชื่อหยังนี่
ทองแดงกับทองดำ ตัวผู้ชายทองแดง ตัวแม่หญิงทองดำนี่เด้ ตัวแม่หญิงหน้าผากมันแดง
ชื่อหยัง
ผู้ชายหน้าผากมันดำ
ชื่อทองแดง
โอ้ อันตัวแม่หญิงหน้าผากมันดำ มันเลยชื่อทองดำ อันนี้หน้าผากมันแดง ชื่อทองแดง
ตัวเถิกอยู่ชื่อทองแดง
ตัวเถิกนี่มันต้องย่างก่อน ตัวแม่มันจังย่างนำ
แม่นบ่
ใส่กระดิ่งให้มัน
<laughs> กำลังเห็นได้นี่ว่าใส่กระดิ่ง
มันกินเป็นเหือน
นี่ นี่ นี่
มันบ่นอนน้ำจังซี่เด้
บ่นอนติ
เนาะ เฮาต้องอันนั้น ย่ออันนั้นมาจังซี่
หาไม้ใส่ หาแคร่ใส่ เออ มันหลบอยู่ข้างห้องน้ำก็ได้อยู่นั่น แต่ต้องมีแคร่ให้มัน แต่ต้องมีแคร่ให้มันเด้นะ เอาโต๊ะนี่ โต๊ะตัวนี้ให้มันอยู่ก่อน